สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนม ขอนำเสนอสารคดีเรื่อง จังหวัดนครพนมมุ่งยกระดับจากเมืองรองเป็นเมืองหลัก ก้าวสู่การเป็นเมืองน่าอยู่ประตูเศรษฐกิจ สู่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาเมืองรองสิบจังหวัดเป็นเมืองหลัก ตามที่หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลักดันเมืองรองที่มีศักยภาพด้านเศรษฐกิจ ทั้งมิติการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวให้เป็นเมืองหลักเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครพนม เพื่อขับเคลื่อนการยกระดับเมืองและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น ส่งเสริมการพัฒนายกระดับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเวียดนาม พร้อมยกระดับงานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อดึงดูดประชาชนและนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่มากขึ้น นอกจากนี้จังหวัดนครพนมมีความสำคัญทางด้านเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและเมืองหน้าด่านการค้า อีกทั้งตั้งอยู่บริเวณชายแดน ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีเส้นทางคมนาคมอันโดดเด่น คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม และมีเส้นทาง อาร์ สิบสอง เป็นหนึ่งในเส้นทางขนส่งที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทย ลาว เวียดนาม และจีนตอนใต้โดยช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจเวียดนามและจีนตอนใต้ให้มีมูลค่าการค้าผ่านแดนสูงสุดในประเทศไทย ด้วยการพัฒนาเส้นทางที่ผ่านมา ทำให้ทั้งสามประเทศ ไทย ลาว เวียดนาม สามารถไปมาหาสู่กันและเกิดเป็นความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ การค้า และวัฒนธรรมระหว่างกัน
เพิ่งเพิ่งเดินทางไปลาวเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับไปพูดคุยกับรัฐมนตรี counterpart ที่ประเทศลาวเกี่ยวกับเรื่องการทำให้การเดินทางระหว่างห้าประเทศคือคือลาวกัมพูชาเวียดนามไทยมาเลเซียนะครับเป็นไปได้ด้วยความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับทำให้การท่องเที่ยวมีมูลค่าสูงขึ้นได้ทำให้การค้าขายดีขึ้นรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญและผลักดันต่อไปเพราะว่าที่นี่มีจุดแข็งอยู่แล้วจุดแข็งมากนะครับสมควรจะได้รับการยกระดับจากเมืองรองมาเป็นเมืองหลักซึ่งจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับพี่น้องประชาชนชาวนครพนมนะครับ
ด้วยเหตุนี้จังหวัดนครพนมจึงมีความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การขนส่งสินค้า ที่เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านและประเทศจีนตอนใต้ ส่งเสริมให้คนในชุมชนเกิดความเข้มแข็ง ผลักดันแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติให้เป็นที่รู้จักยิ่งขึ้น พร้อมยกระดับจากเมืองรองเป็นเมืองหลัก ก้าวสู่การเป็นเมืองน่าอยู่ ประตูเศรษฐกิจ สู่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง สุพิศราเตโชเจรพัฒน์ สวทนครพนม รายงาน